สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ขอต้อนรับสู่รายการสูงวัยใจเกินร้อยกับดิฉันภัทริยาสุมโนอีกเช่นเคยนะคะ รายการนี้จะนำท่านผู้ชมสู่โลกแห่งการสูงวัยอย่างมีคุณค่า แล้วก็ชราอย่างมีความสุขด้วยค่ะ วันนี้ ดิฉันพาท่านผู้ชมมาที่ถนนจรัญสนิทวงศ์ซอยสามสิบห้านะคะ เพื่อที่จะมาพบกับสุภาพสตรีสูงวัยท่านหนึ่ง ที่ยังคงมีสุขภาพแข็งแรงกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไว แล้วท่านก็ยังคงทำงานอยู่อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีอายุถึงแปดสิบสามปีแล้วก็ตามค่ะ สุภาพสตรีท่านนี้คือคุณประดับโกมุต เจ้าของตลาดสดบางขุนศรี ตลาดที่มีชื่อเสียงในเรื่องของ ความสะอาดอนามัยแล้วก็บริการที่ดี โดยการบริหารของท่านค่ะ เดี๋ยวเราไปพบและสนทนากับคุณประดับกันเลยนะคะเชิญค่ะ
หากเราพูดถึงสถานที่ซึ่งคนนิยมเดินทางจับจ่ายใช้สอย ซื้อของกันโดยเฉพาะอาหารการกินนั้น หลายคนคงจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ตลาดสดถือเป็นแหล่งช้อปปิ้งยอดนิยมของคนทุกยุคทุกสมัยค่ะ เนื่องจากตลาดสดมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งของคาวของหวาน ผักและผลไม้สด เนื้อสัตว์ต่างๆ รวมถึงของใช้ทั่วไปก็หาได้อย่างง่ายดายค่ะ สิ่งสำคัญที่ทำให้ตลาดสดครองใจคนไทยมาช้านานนั้น ก็คือราคาการจำหน่ายสินค้าที่ย่อมเยา รวมถึงสถานที่ตั้งในแหล่งชุมชน ที่สะดวกต่อการเดินทาง เราจะเห็นได้ว่าในบางชุมชนอาจมีตลาดสดอยู่มากกว่าหนึ่งแห่งด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร เมืองที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น คุณแม่ประดับโกมุตก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มาเดินตลาดสดเป็นประจำทุกวัน หากแต่การเดินของคุณแม่เป็นการเดินในฐานะที่ต่างออกไปจากคนอื่น เพราะคุณแม่ประดับ เธอเป็นผู้ริเริ่มและก่อตั้งตลาดสดบางขุนศรี ตลาดสดที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายสำหรับชาวจรัญสนิทวงศ์ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบเก้า ปี คุณแม่ประดับได้พัฒนาและปรับปรุงตลาดสดบางขุนศรีมาอย่างต่อเนื่องจากตลาดเล็กๆ ที่ร่วมกันก่อตั้งขึ้นกับสามี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร ร้อยยี่สิบเก้า กลายเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงและได้มาตรฐานในปัจจุบัน ซึ่งหากใครเคยไปเดินเที่ยวตลาดสดบางขุนศรีจะสังเกตเห็นว่ามีความแตกต่างจากตลาดสดทั่วไป โดยเฉพาะในเรื่องของความสะอาด เราจะเห็นได้ว่าตลาดสดบางขุนศรีไม่มีน้ำนองพื้นให้ต้องคอยระวัง ไม่มีกลิ่นมาคอยรบกวนยามเดิน ที่สำคัญไม่มีแมลงวันบินผ่านให้รู้สึกรำคาญใจ อีกหนึ่งความพิเศษที่ทำให้ตลาดนี้ไม่เหมือนกับตลาดอื่นนั่นก็คือ ตลาดสดบางขุนศรีจะมีตาชั่งส่วนกลาง ไว้คอยให้บริการประชาชนที่มาซื้อของจึงมั่นใจในเรื่องของความเป็นธรรมค่ะ ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากความอุตสาหะและการบริหารจัดการของคุณแม่ประดับทั้งสิ้น ที่คอยเอาใจใส่ในทุกรายละเอียดเหมือนกับตลาดแห่งนี้เป็นบ้านแห่งที่สองของท่านเอง
ท่านผู้ชมคะ ขณะนี้ดิฉันก็อยู่ที่บ้านของคุณประดับโกมุตแล้ว เราจะมาสนทนากับท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณประดับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณพี่ประดับนะคะ
ค่ะ
ท่านยังแข็งแรงอยู่มากเลยทำงานทุกวันเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่เช้า
อืม ค่ะ
กลับเข้าบ้าน
ไม่หยุดทำงานเลย
ทุ่มหนึ่งไม่หยุดเลย
ทำค่ะ
ถ้าอยู่นะคะ
ค่ะที่บ้านนี้ท่านอยู่มานานหรือยังคะ
อ่ายี่สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สามสิบกว่าปีนะคะ
อ่าสามสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะทีนี้แล้วตลาดเนี่ยทำทำประมาณนานหรือยังคะ
อ่าดิฉันเริ่มทำตลาดเมื่อสามีเกษียณ นะสามีดิฉันเป็นนายทหาร
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เกษียณเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะ
เราก็เลยเอาที่ดินด้านหน้าของ บ้านเนี่ยนะคะ
ของบ้านนี้
ทำตลาด นะคะ
อ
พอทำตืลาดเสร็จก็สามีก็คุมการก่อสร้างนะคะดูแลอะไรพวกนี้ค่ะ
ม อืม ค่ะ
จนกระทั่ง เป็นตลาด เป็นตลาดซึ่งมีคนมาใช้บริการมากมาย
ค่ะ
แต่พอสามีเดนเสีย
ค่ะ
เดนก็เลยได้ปรับปรุงใหม่
อ
นะคะ
ืม
ได้ปรับปรุงใหม่ เปลี่ยน จากที่เคยอยากจะทำสมัยสามีอยู่ เดนก็เลยปรับปรุงใหม่หมด นะคะ ปรับปรุงเสร็จแล้วก็ เปลี่ยนแปลงอะไรตั้งมีอะไรเยอะแยะมากเลย
ค่ะค่ะค่ะ
ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลง ยังมีการขยับขยายเพิ่มเติมอะไรอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่มีการหยุดเลย
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนไปนิดนึงในตอนที่เริ่มต้นคิดว่าจะทำตลาดสดเนี่ยนะคะที่ชื่อว่าตลาดสดบางขุนศรีเนี่ย
นะ ค่ะ
ตอนนั้นมีมีแรงบันดาลใจอะไรทำไมถึงคิดว่าจะทำตลาดนะคะ
อ่าสมัย สมัยเมื่อเดน สมัยสงครามญี่ปุ่น
ค่ะ
เดนเรียนจบแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้มาเรียนต่อในกรุงเทพเพราะเป็นคนต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
นะคะพอคุณพ่อเกษียณเสร็จแล้วก็ต้องกลับไปอยู่บ้านเดิม
ค่ะ
พอกลับอยู่บ้านเดิมก็เผอิญเขารับสมัคร
อืม
คนข้าราชการทำงาน
อืม
ที่เทศบาล
อืม
นะเดนก็เลยอยู่บ้านก็เลยสมัครเข้าไปแล้วก็เผอิญได้แล้วก็เทศบาลนั้นเขามีตลาด
อ๋อตอนนั้นเริ่มต้นชีวิตการทำงานด้วยการเป็นพนักงานเทศบาลเหรอฮะ
อ่า อ่าใช่เทศบาลค่ะ
เทศบาลอะไรฮะที่ทำงาน
เทศบาลเมืองอุตรดิตถ์
เทศบาลเมืองอุตรดิตถ์
ค่ะ
อ๋อซึ่งเทศบาลเนี่ยเขาเขาดูแล
เขาเขามีตลาดเป็นของ
ตลาด อ๋อมีตลาดเป็นของเทศบาล
อ่าเป็นผลประโยชน์ของเทศบาลเลยนะคะเทศบาลเมือง
อ๋อ ค่ะ
นะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็เราก็ได้ทำงาน
ค่ะ
แล้วก็ได้รู้วิธีการ เอาการทำงานการเก็บเงินการอะไรของเขาเนี่ยนะคะ
การดูแลตลาดบริหารตลาดอ๋อ
ฮ่าฮ่าฮ่า ค่ะก็เสร็จแล้วพอเรามีที่ตรงนี้ซึ่งได้รับมรดกอยู่เนี่ยนะคะเราก็มาปลูกบ้านอยู่ข้างข้างสุดที่เลย
ค่ะ ค่ะเริ่มปลูกบ้านก่อน
อ่าเราปลูกบ้านก่อนพอปลูกบ้านเสร็จก็ทำตลาดก็เลยนึกเอ๊ะที่ว่างๆน่าจะทำตลาดเพราะเราเราผ่านงานชิ้นนี้มาแล้วใช่ไหมคะ
อืม อื ม เข้าใจละอ๋อค่ะ
ก็เลยทำ
คุณพี่มีความรู้ในพื้นฐานในเรื่องของการตลาดเนี่ย
ค่ะ อ่าค่ะการตลาดอยู่ค่ะ
อยู่บ้างจากการเป็นพนักงานเทศบาลที่อุตรดิตถ์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่อุตรดิตถ์ค่ะพอเรามาทำของเราเองเราก็วาง แล้วก็เผอิญแดนก็ชอบไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม
นะไปญี่ปุ่นไปอะไรก็ไปดูนะอย่างญี่ปุ่น
ไปไปดูตลาด
ไปดูตลาดไปดูอะไร
ของของต่างประเทศ
ของต่างประเทศอะ
อ๋อค่ะ
แม้แต่ตลาดปลาตลาดอะไร
ค่ะ
ของญี่ปุ่นของอะไรเนี่ยแดนดูหมดนะคะดูต้องมาปรับปรุงว่าเราไม่ได้อย่างเขาก็เอาอะไรที่ดีของเขามาใช้
ค่ะ มาใช่
นะคะ
ว่าใกล้เคียงก็ยังดีนะฮะ
ก็ยังดีค่ะแต่ว่า
อ๋อค่ะ
ก็ก็ได้แค่นี้นะคะเพราะว่าสภาพ เมืองเราร้อน เมื่อเมื่อร้อนเนี่ย ผักก็จะเหี่ยว
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็หมูพวกเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะเสียเร็ว
จะเสียเร็วอืม
นะคะมันก็จะต้องมีตู้เย็น
ค่ะ
ผักนี่ก็ต้องมีการรดน้ำ
ค่ะ
นะคะเมื่อรดน้ำตลาดก็จะเปียก
อืม
ใช่ไหมคะ ตลาดเปียกเพราะเอิญเราปูไอ้เซรามิก
ค่ะ
คนเดินก็จะลื่น
จะลื่นค่ะ
นะเราก็ต้องไปคุมแม่ค้าว่าเปียกได้แต่ต้องกบพยายามกวาดให้มันแห้ง
อืม ให้มันแห้งอืม
อย่าให้คนลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะก็เลยต้องมันเน้นอะไรกันหลายเรื่อง
มันมีรายละเอียดมากมายทีเดียวเลยนะคะ
มากมายค่ะค่ะมากมาย
ในการบริหารตลาดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ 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 ต้องต้องเดินทุกวัน
เท่าเท่าที่
ตอนเดินทุกวันนี้เราก็จะเห็น
อ๋อคุณคุณพี่จะไปดูในตลาดด้วยตัวเองทุกวัน
ถ้าทุกวันทุกวันเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
บางครั้งต้องเดินถึง สองครั้ง
ค่ะ
รอบเช้าบางทีเดินตีสี่เดินออกมาที่สำนักงานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ยังไม่ทานอาหารยังไม่ได้อะไรทั้งที่ออกไป ตรวจก่อน
ตอนนั้นพ่อค้าแม่ค้าเข้ามากันแล้วใช่ไหม
เขาเริ่มมาแล้วนะคะ
ตีสี่เนี่ยนะคะ
ตีสี่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราก็ออกไปดู
ค่ะ
อะไรที่ไหนที่อะไรจะเป็นไงเดี๋ยวเราก็จดจดไว้
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็แก้ไข
อ๋อคือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอ่อเขาก็มาเช่าแผงเราใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะไม่ชอบแผง
เช่าแผง
อ่า
แต่ว่าเราก็มีระเบียบมีกฎเกณฑ์เนี่ยให้เขาทำ
อ่า มีกฎเกณฑ์ ให้เขาทำค่ะ
เมื่อมาเช่าไม่ใช่ว่าทำตามใจชอบ
อ่า ตกลงกันก่อนนะก่อนที่เธอจะมาอยู่ตลาดฉันเนี่ยเธอต้องรู้
ต้องตกลงอ๋อ
นโยบายของเราว่าเราต้องการอะไร
อืม
เราถึงจะอยู่ด้วยกันได้ไม่งั้นเธอก็จะเข้าใจว่าฉันเนี่ยจู้จี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจู้จี้เพราะว่าเราต้องการให้มันถึงจุดที่ที่เราต้องการ
อืม อืม
แต่ช่างเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ช่างเนี่ยแม่ค้าเนี่ย ขายของก็ได้กำไรแล้ว
ค่ะ
แต่แม่ค้ายังโกงตาช่าง
อ้อ
สิบขีดเนี่ยจะทำให้เหลือเก้าขีด
ค่ะ
นะคะเหลือเก้าขีดซึ่งเอากำไรหลายต่อแล้วให้กระทรวงพาณิชย์
อ๋อ อ๋อ
ปรับจับไปเลยติดคุกติดตารางอะไรก็ว่ากันไปเพราะว่า
อืม
คุณเอาเปรียบ
อ๋อคุณพี่ก็ดูแลไม่ให้เอ่อพ่อค้าแม่ค้าเอาเปรียบลูกค้าด้วยอื
ลูกค้า ดูแลดูแล เอาเปรียบค่ะไม่ไม่เอาเปรียบ
ม
ตอนเช้าตีสามตีสี่เขาก็จะมาเดินตลาดมาดูแม่ค้าเป็นยังไง สบายดีไหมขายเป็นยังไง แล้วก็ใครเดือดร้อนก็ช่วยเหลือ ใคร เดือดร้อนอะไรเงี้ยปรึกษาเขาได้ทุกเรื่องไม่ว่าการครอบครัวหรือว่าการวางตัวทุกอย่างเกการแกแนะนำแม้กระทั่งการกินนี่ แกใจดีค่ะใจดีเพราะแกก็ปรับปรุงตลาดเพื่ออยากให้ลูกค้าแม่ค้าอยู่รอด ความอยู่รอด
คุณพี่ประดับคะในในตลาดสดบางขุนศรีเนี่ย เอ่อเห็นว่ามีทั้งในส่วนของ เอ่อขายของสดนะคะอย่างเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาผัก
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วก็มีส่วนของอาหาร
อาหารสำเร็จรูป
สำเร็จรูปอีกด้วยมีสองส่วนใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะสองส่วนค่ะ
ตรงนี้คุณพี่ดูแลทั้งสองส่วนเลยนะ
ดูแลทั้งสองส่วนเพราะว่า
อืม
เรื่อง อาอาหารสำเร็จรูปเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่า
ค่ะ
พวกแม่ค้าเนี่ยหนึ่งจะสกปรกช่วย ข้าวของอะไรไม่ค่อยจะดูแลนะคะนี่ด้านมีทาวน์เฮาส์
ค่ะ
ให้แม่ค้าเช่า
ค่ะ
ข้างบนอยู่ข้างล่างประกอบ คือแม่ค้าทุกคนจะต้อง อ่าทำสำเร็จรูปจากที่นี่แล้วก็ใส่รถเข็นไปขาย
อ๋อมันก็จะสะอาดสิฮะ
อ่าก็สะอาดค่ะ
ทำทำซะที่บ้านก่อน
อ่าทำที่บ้านแล้ว
ไม่ให้ไปปรุงที่โน่นอ๋อค่ะ
ที่ อ่าไม่ไปปรุงที่โน่นเลยแกงเกิงต้องแกงให้เสร็จ
ค่ะ
นะคะแล้วข้างบนจะต้องมี
อืม
อ่า ที่ดูดควัน
ค่ะ
นะคะมีที่ดูด
เวลาทอดของทอดอะไรเงี้ยนะคะ
อ่าเวลาทอดค่ะใช่ค่ะ
เครื่องดูดควัน
อ่าต้องดูดควัน
ก็จะสะอาด
อ่า
ทีนี้ได้รับทราบว่าอ่าตลาดสดบางขุนศรีเนี่ยเอ่อได้รางวัล เอ่อหลายหลายรางวัลด้วยกันอะอะไรบ้างคะคุณพี่คะ
ค่ะค่ะ จากจากกระทรวงพาณิชย์นะคะ
ค่ะ
เราก็ได้ตลาดดีเด่น
อืม
นะคะและส่วนกระทรวงสาธารณสุขเราก็ได้ห้าดาว ห้าดาวต่อเนื่องเขาจะมีอายุเท่านั้นปีเท่านั้นปีอะไรเงี้ยนะ
อืม ค่ะค่ะ
ได้มาตลอดและส่วนทางกทมก็จะให้ระดับเพชร
ค่ะ
นะฮะและนี่เห็นกทมมาตรวจก็บอกว่าจะมีรางวัล
ใช่จะมีอีกแล้ว
จะมีรางวัลใหม่อีกแล้วเป็น
<laughs> ค่ะ
โล่ทองหรืออะไรไม่ทราบเห็นว่าเป็นโล่อะไรเงี้ยนะคะ
เออค่ะ แต่แต่กว่าจะได้รางวัลนี่เขาเข้ามาตรวจหลายหนเลย
นะ เขามาตรวจ มาตรวจมากเลยฮะ
มาตรวจมาเช็คตลอดนะคะแล้วก็ในเรื่องของที่ได้รับนี่รู้สึกจะเรื่องของความสะอาดใช่ไหม
ฮะมาเช็คตลอด ความสะอาดนะความสะอาดแล้วสารพิษต่างๆฮะ
ความสะอาด เพราะเคยเข้าไปดูแล้วสะอาดมากเลยตลาด
ฮะ
ความสะอาดแล้วก็ในเรื่องของบริการ
บริการหาใช่
ราคาอะไรรู้สึกเขาจะดูหมดเลยใช่ไหมคะ
ราคาใช่ ดูหมดค่ะ
โอ้ค่ะ
นอกจากภารกิจที่ต้องดูแลตลาดแล้ว คุณแม่ประดับยังชื่นชอบการทำบุญเป็นอย่างมาก ทั้งกิจกรรมทางด้านสาธารณกุศล อาทิการบริจาคที่ดินเพื่อสร้างโรงพยาบาล การบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือองค์กรต่างๆ และการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ไม่เพียงเท่านี้ กิจกรรมทางด้านศาสนา คุณแม่เองก็ไม่ได้ละเลยวัดโกมุตพุทธรังสีก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่คุณแม่ประดับเลื่อมใสศรัทธา รวมทั้งมีการทำนุบำรุงในฐานะพุทธศาสนิกชนอยู่เสมอ ความสุขทางใจที่ได้จากสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่คุณแม่ประดับกระทำลงไปด้วยความจริงใจ และไม่เคยหวังผลตอบแทนแต่อย่างใด
คุณพี่ขาเดี๋ยวเราเอ่ออยากจะคุยในเรื่องของงานกุศลบ้างนะคะ
ฮะ
อืมได้ทราบว่าคุณพี่ก็ เหมือนกับว่า เอ่อชีวิตเนี่ยก็อยากจะทำบุญทำกุศล แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะทำแต่การค้าหรือธุรกิจอย่างเดียวใช่ไหมคะค่ะ
ฮะฮะเพราะว่าก็ถือว่า เราก็แบ่งปัน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แบ่งปันให้กับผู้ที่ มีน้อยยากไร้อะไรพวกนี้นะคะโดยเฉพาะโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนที่
อืม
ที่วัดโกมุตนะคะมีโรงเรียน
ค่ะ
มีโรงเรียนเด็กเล็ก
โรงโรงเรียนนี่ใครใครสร้างฮะ
ก็ร่วมกันเนี่ยค่ะ
อ๋อร่วมกัน
เราก็เรามีเงินไปแล้วก็ส่งไป
ค่ะ
ทีละเล็กทีละน้อยอะไรก็แล้วแต่นะคะ
แล้วแล้วเอ่อคุณพี่ก็ไป ดูแลทำบุญอะไรที่นี่ตลอดใช่ไหมคะ
มันก็ดูแลค่ะทำบุญ ดูแลอย่างอย่างเด็กนักเรียน
ค่ะ
ที่นั่นจะเป็นเด็กนักเรียนก่อนวัยเรียน
อือฮึ
เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยไปทำงาน ลูกเต้าไม่มีคนดู
อืม
ตั้งแต่รู้สึกจะตั้งแต่สองขวบ
อืม
นะคะก็ไปฝาก
ค่ะ
ที่โรงเรียนก็จะมีครูมีอะไรเนี่ยฮะดูแล
อืม
อาหารการกินแล้วก็ส่งเงินไป
อือฮึ
ให้ประกอบอาหารบ้างอะไรเงี้ยนะคะสร้างอาคารนี้กำลังสร้างอาคารใหม่ใกล้จะเสร็จแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าที่แรกตั้งใจจะให้เสร็จปีนี้แต่เผอิญ ขาด อะไรก็ไม่ทราบยังยังไม่เสร็จแต่ก็เร่งเร่งนะคะอยาก
อ๋อเรื่องการก่อสร้างเนี่ยนะคะยังยังยังไม่เสร็จ
เรื่องการก่อสร้าง วันหลังวันหลังเชิญนะคะ
ค่ะยินดี
ก็จะได้ไปดูที่โรงเรียนนั้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ในส่วนในเรื่องของคุณท่านประดับในส่วนของคุณท่านประดับโกมุตเนี่ยนะคะปกติแล้วอ่ะท่านเป็นคนที่เมตตามากมีเมตตาต่อ ทุกๆคนเลยค่ะโดยเฉพาะเด็กๆในโรงเรียนของศูนย์เด็กเล็กวัดโกมุตนะคะศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนวัดโกมุตพุทธรังสีซึ่งเป็นที่ซึ่งตระกูลของท่านนะคะ โดยเฉพาะคุณ เดิมเนี่ย ที่เนี่ยเป็นของคุณนฤมลโกมุตส่วนอาคารต่างๆที่เกิดขึ้นมาคุณนฤมลกับคุณท่านประดับเนี่ยเป็นเรี่ยวแรงสำคัญนะคะ ในการก่อสร้างแล้วอาคารเรียนหลังใหม่อะค่ะคุณท่านประดับโกมุตได้บริจาคเงินถึงสองล้านบาทให้กับโรงเรียนนะคะอาคารหลังใหม่ซึ่งอาคารหลังเก่าเนี่ยเสื่อมโทรมมากแล้วค่ะแล้วก็ท่านมีปกติท่านจิตใจของท่านจะมีเมตตามาก ถึงจะเป็นวันปีใหม่วัน แม่แล้วก็วันสงกรานต์คุณครูก็จะพาเด็กๆไปกราบคุณท่านคุณท่านก็จะ รักเด็กๆและอบรมทั้งคุณครูและเด็กๆให้เป็นคนดีค่ะเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและก็ของสังคมค่ะ
คุณพี่ขาแล้วยังมีโรงพยาบาลที่มินบุรีอีกอะค่ะ
ค่ะ
อันอันนั้นคุณพี่ทำอะไรบ้างคะ
โรงพยาบาล คลองสามวา
ประมาณคลองสามวา
เดี๋ยวฉันซื้อที่ดินแล้วก็โอนที่ดินนี้ให้กับกทม นะซึ่งเขาจะไปสร้างโรงพยาบาล
อ๋อ อ๋อเข้าใจละ
ฮะ ฮะฮะ
คือโอนที่ดินเพื่อให้กทมเนี่ยได้ใช้ในการสร้างโรงพยาบาล
ให้สร้างโรงพยาบาล ค่ะซึ่งเขาสร้างอยู่แล้ว
นะ ค่ะ
นะคะเขามีที่สร้างอยู่แล้วก็ซื้อเพิ่มไปอีก
ค่ะ
เพื่อจะให้
เพื่อเพื่อเพื่อขยาย
ที่ดินเพื่อขยาย
ขยายโรงพยาบาล
ที่ดินจะได้กว้างๆนะ
ให้ อ๋อค่ะ
ผลพวงจากการเดินตรวจตราตลาดด้วยตนเองทุกวันตั้งแต่อดีตทำให้คุณแม่ประดับยังคงมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงแม้จะอยู่ในวัย แปดสิบสาม ปีแล้วก็ตาม คุณแม่ได้แนะนำเคล็ดลับถึงการดูแลสุขภาพว่าให้หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน หากไม่มีเวลาก็พยายามนำการออกกำลังกายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน อย่างตัวคุณแม่เองก็อาศัยการเดินตลาดเป็นกิจวัตรแทนการออกกำลังกายค่ะ
คุณพี่ขาคุณพี่ขอโทษนะคะอายุแปดสิบสามปีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะแปดสิบสามปี
ก็สุขภาพแข็งแรงมากเลย
ค่ะแข็ง
ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ก็ ต้องต้องตรวจอยู่เป็นประจำนะคะทุกสามเดือนต้องไปพบ
ค่ะ
แพทย์
ค่ะ
ทุกหกเดือนจะต้องมีการเจาะเลือด
อ๋อ
เพื่อจะตรวจดูว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้างแต่เผอิญทุกครั้งก็ไม่เป็นอะไรไม่มีอะไร
ค่ะ
เบาหวานความดัน
อืม
ไขมันในเลือดอะไรไม่มีเลยไม่เป็นไร
อ๋อใช่ ผู้สูงอายุเขาจะชอบเป็นเรื่องพวกนี้
ฮ่าเขาเป็นค่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเลย
ไม่มีเลยนะคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ
เสมอทุกหกเดือน
ก็ยังไม่พบว่ามีโรคอะไร
ยังไม่พบ ยังไม่พบ
อันนี้ต้องขออนุญาตถามเคล็ดลับละ มีมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าคะเป็นพิเศษไหมในเรื่องของอาหารการกินหรือว่าการออกกำลังกายนะคะคุณพี่ยังไงบ้างคะ
อ่าการออกกำลังกายนะคะเดี๋ยวใช้วิธีการตื่นขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ ยกแข้งยกขา
อืม
อ่าอะไรฮะกางแขนทำอะไร
คือเรียกว่าเบสิกอะนะคะ
อ่างานทำง่ายๆเนี่ย
ออกกำลังกายแบบเบสิกง่ายๆเลย
เออเป็นสิ่งง่ายๆแบบอยู่โรงเรียน
คนเดียวเลย
คนเดียวค่ะ
ทุกวันทุกเช้าอ๋อ
ทุกวันทุกเช้าเพื่อที่จะให้เส้น สายที่อยู่ในตัวเราได้ขยับเขยื้อน
อืม
ได้ ได้ได้ได้มีการยืดหยุ่นบ้างนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
สุขภาพท่านแข็งแรงท่านทานอาหารที่มีคุณประโยชน์ ไม่กินมันกินที่เป็นผัก หวานก็ไม่กิน ไม่รู้สิ อยู่กับท่านมาท่านก็ทานที่ร้านมาประจำ มาตลอด ยี่สิบแปด ปี จะเน้นในเรื่องทำอาหาร แขก แขกที่มาหาท่าน ท่านจะให้เป็นคนทำให้ทาน ไม่ว่าเลี้ยงพระหรือใครต่อใคร แต่จะมีงานให้ทำอยู่เรื่อยและจะสอนว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นจะอร่อย
ก็อยากจะให้คุณพี่ พูดถึง ในเรื่องของการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่า ผู้ชมของเรารายการสูงวัยนี่ก็จะมีผู้สูงวัยชมกันมากทีเดียว อยากจะให้คุณพี่ได้ พูดถึงผู้สูงอายุอื่นๆว่า เขาควรที่จะใช้ชีวิตอย่างไรให้ให้เป็นสุข อาจจะทำใจให้เป็นสุขได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียนว่าคน มีอายุส่วนมาก
ค่ะ
อ่าไม่ค่อยตัด
ไม่ค่อยตัด
ชอบไปยุ่งวุ่นวายกับลูกหืลาน
อ ม
นะคะ
ค่ะค่ะ
ชอบไปวุ่นวาย
ค่ะ
ไปต้องอย่างง้นอย่างนี้ไปยุ่งกับลูกคนโน้นหลานคนนี้
อืม อืม
ต้องไปรับไปส่งเรียนไม่เลย
ค่ะ
ไม่เลยค่ะคือว่าถือว่าเป็นหน้าที่ของเขาเขาต้องรับผิดชอบครอบครัวเอง
ค่ะ อืม เพราะเขาเขาโตแล้ว
อ่าเขาโตแล้วใช่ไหมเลี้ยงมาโต
อืม ค่ะ
ให้ความรู้ให้อะไรมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็น่าจะใช้ความสามารถเพราะว่าเขาแม่ลูกกันเขาจะเข้าใจถึงจิตใจอะไรกันมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
เราไม่รู้บางบ้านนะคะ เพื่อนๆเนี่ยบางคนต้องเลี้ยงหลาน
อืม
ต้องไปรับหลานไปส่งหลานบอก เดี๋ยวไม่เอา
อืม
นะคะแล้วก็ ทำใจสบาย
คือดูไปวุ่นวายกับชีวิตของลูกๆอ๋อ
ไปวุ่นวายกับชีวิตเขา ไปรับ ไปรับรู้รับทราบ นะคะว่าต้องอย่างนี้สิต้องอย่างนั้นสิอะไรเงี้ยแยะ
แล้วก็กลับมากุ้มใจนะบางทีใช่ไหมคะ
ห้ากลับมานุ่มใจไม่ได้อย่างใจใช่ไหมฮะเพราะเด็กๆสมัยนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ลูกหลานสมัยนี้ก็ไม่เหมือนสมัยที่เราเลี้ยง
ค่ะ
นะคะไม่เหมือน
ใช่ คุณพี่ก็คิดว่าเขาโตแล้วเราไม่ไปยุ่งกับชีวิตของเขา
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ไม่น่าคุณพี่ก็เลยปลูกบ้านให้เขาคนละหลังเลย
เออคนละหลังเลย
อยู่คนละหลัง
อยู่คนละหลังค่ะ
คุณพี่ก็อยู่อีกหลังหนึ่ง
ค่ะอยู่อีกหลังนึงค่ะ
ใช่ไหมคะค่ะเพราะฉะนั้นผู้สูงวัยก็ควรที่จะ ทำใจให้สบายไม่ไปวุ่นวายกับชีวิตของลูกหลาน
สบายค่ะค่ะไม่วุ่น ลูกหลาน
ค่ะแล้วแล้วยังไงอีกคะ
แล้วก็กับเรื่องอื่นเนี่ยก็ไม่สนใจเรื่องการเมืองเรื่องอะไรเนี่ยไม่สนใจืเลย
ค่ะ อ ม
ไม่ไม่อ่านหนังสือพิมพ์
ค่ะ ค่ะ
วิทยุเปิดบ้างแต่ก็
ค่ะ
ทำอ่านเดิน
อ๋อค่ะ
เดินใกล้ๆเปิดไว้เป็นเพื่อน
ค่ะ
ว่าใกล้ๆมีเสียง
ค่ะ
เสียงเพื่อนพูดอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่ได้สนใจว่าเรื่องอะไร
อ่าฮะ ค่ะ เอ่อคุณพี่ก็เลย รู้สึกว่าอืมชีวิตเนี่ยสบายๆนะคะ
สบายค่ะใช้ชีวิตสบายมาก
มีความสุขมากเลยค่ะ <laughs> ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมคะคุณประดับโกมุตสุภาพสตรีวัย แปดสิบสาม ปี ที่ยังมีสุขภาพแข็งแรงทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจเพราะท่านมีความสุขในยามสูงวัยอยู่กับงานที่ท่านรักนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีของผู้สูงวัยใจเกินร้อยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่ประดับอย่างมากนะคะที่มาให้สาระดีๆในรายการของเราค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
คุณค่ะ
ค่ะ และในช่วงต่อไปจะเป็นช่วงสุขภาพสูงวัยนะคะ เป็นเวลาของสาระดีๆสำหรับการดูแลตัวเองของผู้สูงอายุ โดยจะมีคำแนะนำจากคุณหมอเฉพาะทางสาขาต่างๆมาให้สาระกับเรา สำหรับวันนี้จะเป็นคุณหมอท่านใดแล้วก็จะเป็นเรื่องใดนั้นก็เชิญติดตามได้เลยค่ะ
ผู้สูงอายุก็เป็น วัยที่มีความพิเศษนะครับในแง่ของ เรื่องอาหารและก็เรื่องยานะครับในส่วนของความต้องการของอาหารของผู้สูงอายุเนี่ยก็โดยทั่วไปก็จะไม่แตกต่างจาก ผู้ใหญ่วัยกลางคนสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมี อยู่บางเรื่องที่อาจจะทำให้ความต้องการหรือว่าการได้รับอาหารของผู้สูงอายุเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เช่นเรื่องของความอยากอาหารเนี่ยเช่นเรื่องประสาทในการรับรสหรือกลิ่นอาจจะเสียไปบ้างนะครับความต้องการของผู้สูงอายุเกี่ยวกับด้านอาหารเนี่ยก็ต้องดูให้ครบนะครับทั้งห้าหมู่ตามที่เราทราบกันนะครับ ในแง่ของความต้องการของอาหารทั้งห้าหมู่เนี่ยก็ต้องดูให้ครบนะครับทั้ง อาหารประเภทแป้งพวกโปรตีนพวกไขมันพวกเกลือแร่วิตามินเนี่ยก็ต้องดูให้ครบนะครับ อย่างเช่นเรื่องของไขมันเนี่ยเราก็จะแนะนำไม่ให้ รับไขมันจากเนื้อสัตว์ ประเภทอื่นมากนักนะครับก็เน้น ได้รับไขมันจากประเภทปลาซึ่งโดยทั่วไปก็ควรจะได้รับไขมันจากปลาสัปดาห์ละ สองถึงสี่ ครั้งนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของ แป้งแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเรื่องน้ำตาลก็จะต้องควบคุมนะครับ เรื่องของ โปรตีนก็รับตามความเหมาะสมนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องดู เรื่องของ ยาด้วยนะครับเพราะว่ายาบางอย่างเมื่อทานกับอาหารบางอย่างแล้วเนี่ยก็จะ ก็จะ อาจจะทำปฏิกิริยาการทำให้การดูดซึมไม่ว่าดูดซึมยาหรือดูดซึมอาหารเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็ ก็ต้องต้องระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยก็จะ โดยสรุปในแง่ของอาหารก็จะดูแลคล้ายๆกับผู้ผู้ใหญ่วัยกลางคนแต่ก็ต้องระวังความสามารถในการได้รับอาหารหรือความสามารถของร่างกายบางอย่างที่ลดลงก็ต้องปรับไปตามตามนั้นนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการสูงวัยใจเกินร้อย สาระดีๆที่นำเสนอเพื่อผู้สูงวัยนะคะ ท่านผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะ ข้อติชมรายการเชิญติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างของจอในขณะนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ สังคมไทยมีผู้สูงวัย ที่สุขภาพแข็งแรงและอายุยืนยาวเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ เรามาช่วยกันเป็นกำลังใจ ให้ท่านเหล่านั้นมีบทบาทในสังคมได้ยังมีพลังและทำประโยชน์ให้กับสังคมมากยิ่งขึ้นกันดีกว่าค่ะ วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วติดตามสูงวัยใจเกินร้อยกับดิฉันภัทริยาสุมโนได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ